สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชัยยะไขชัยยะจะโลชัยยะไขชัยยะจะโลชัยยะไขชัยยะจะโล ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญครูเจ้าร้อยเอ็ดเจ็ดประตูทั้งสิบทิศสถิตในที่สถิตใด เชิญมารับรู้คำอธิษฐานขอพรจากข้าพเจ้าด้วยเถิด พรใดอันประเสริฐ จงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทุกสิ่งอย่างที่พึงปรารถนาโดยเร็วพลัน จงทุกประการเทอญสาธุสาธุ โอมกำเนิดพระวิสูตรกูจะปลุกพระวินัยกูจะใช้พระขันโอมปุกปุกลุกลุกสวะหะ กูจะปลุกทั้งตัวนะกูจะปลุกทั้งตัวโมกูจะปลุกทั้งอิติปิโสนามพระพุทธเจ้ากูจะปลุกพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ กูจะปลุกทั้งอิติกันไกกูจะปลุกพระสูตรทั้งพระวินัยทั้งแปดพระคัมภีร์เข้าอยู่ในหัวใจกู โอมปุกปุกลุกลุกสวาหะ สาธุสาธุ นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัพพจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สาธุสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมาสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภะวันตุเมสาธุสาธุข้าพเจ้า ขอน้อมจุดธูปเทียนบูชา กุมารเทพแดนใต้ทุกองค์ไอ้ไข่วัดเจดีย์ไอ้ไข่วัดสะสีมุม ไอ้ไข่วัดกวนเนื้อแร่เหล็กน้ำพีที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสามสำนักคือจิตวิญญาณไอ้ไข่องค์เดียวกัน ที่มาสถิตอยู่ที่รูปภาพที่ผ้ายันที่รูปหล่อเลยองค์พระเครื่องทุกองค์ ที่อยู่ในที่พักอาศัยของข้าพเจ้านี้ ขอบุญบารมีไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้กับลูกหลานจงมีโชคมีลาภกับเลขเด็ดของท่าน ที่ได้ทำพิธีขอท่านไปแล้วลงช่อง YouTube ไปแล้วนำไปแบ่งปันฝากเพื่อนสมาชิกช่องมหา Chanel ไปแล้วก็ขอบุญบารมีไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้โปรดเมตตาช่วยดลบันดาลให้เข้าตรงๆด้วยเถิดจะเป็นสามตัวบนตรงๆหรือสองตัวบนตรงๆหรือสองตัวล่างตรงๆก็ขอให้เข้าหางใดหางหนึ่งด้วยบุญบารมีไอ้ไข่ได้โปรดเมตตาด้วยเถิดสาธุสาธุ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เพื่อนสมาชิกช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ วันนี้ช่องมหา Chanel ได้บูชาไอ้ไข่ เลยถ่ายทำคลิปวิดีโอนำภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเพื่อนสมาชิก ได้รับชมครับ มาทักทายเพื่อนสมาชิกครับ มาตอกย้ำมาย้ำเตือนเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งรอบครับ กลัวพี่น้องจะลืมครับ หลังจากช่องมหา Chanel ได้ทำพิธี ขอเลขเด็ดไอ้ไข่ชุดนี้ ลงช่อง YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าเพื่อนสมาชิก คงจะได้เข้าไปรับชมกันบ้างไม่มากก็น้อย เลยมาตอกย้ำพี่น้องเพื่อนสมาชิกกลัวจะลืมครับ โค้งสุดท้ายแล้ว อีกไม่กี่วันแล้วครับพี่น้อง ก็เลยมาย้ำเตือนสมาชิกกลัวจะลืมครับวันนี้ บูชาไอ้ไข่ อย่างเดียวครับ เลยนำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องสมาชิกได้ชมบารมีไอ้ไข่ไปด้วยกันครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมคลิปที่ช่องมหา Chanel ได้ทำพิธีขอไอ้ไข่ ลงช่องไปแล้ว ก็เข้าไปรับชมที่ช่อง YouTube ได้นะครับช่องมหา Chanel เผื่อท่านใดยังไม่มีเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็เข้าไปรับชมคลิปได้นะครับ ธูปเก่ายังอยู่เลยครับพี่น้องที่ทำพิธีขอไปแล้ว ยังไม่หักไม่โค่นไม่ล้มเลยครับพี่น้อง เลยเอามาลงให้พี่น้องได้ชมอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากทำพิธีลงช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้พี่น้องชมอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องเห็นเป็นเลขอะไรก็ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ชุดนี้คือทำพิธีลงช่องไปแล้วครับพี่น้อง ธูปยังไม่หักยังไม่โค่นไม่ล้มครับ ก็เลยนำมาฝากพี่น้อง ให้รับชมอีกหนึ่งเที่ยวครับ สองตัวชัดมากครับพี่น้องแปดกับห้า ตัวล่างสุดไม่ค่อยชัดครับ มองเห็นเหมือนจะเป็นไม่เลขหนึ่งก็เลขสี่ครับพี่น้อง ตัวสุดท้ายดูเลือนลางครับพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับ ตัวสุดท้ายไม่เลขสี่ ก็เลขหนึ่งครับพี่น้อง ลองพิจารณาดูนะครับจับใส่ดูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องชมชัดๆครับ เมื่อกี้ใช้มือจับ มือมันไม่นิ่งครับพี่น้อง มันเคลื่อนไหวไปมากลัวพี่น้องจะตาลายครับเลยตั้งขากล้องให้พี่น้องชมชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ ย้ำพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขชุดนี้ทำพิธีขอไปที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้จุดธูปบูชาไอ้ไข่อย่างเดียวครับบังเอิญธูป มันยังไม่หักไม่โค่นไม่ล้มก็เลยมาให้พี่น้องได้รับชมอีกหนึ่งครั้งครับ งวดหน้าวันที่ สิบหกพฤษภาคมครับพี่น้อง เลยมาตอกย้ำย้ำเตือนพี่น้องอีกหนึ่งเที่ยวครับกลัวพี่น้องจะลืมครับถ้าออกมาแล้ว ก็จะเสียดายครับพี่น้อง ขอขอพี่น้องพิจารณาดูนะครับสองตัวแรกเห็นได้ชัดครับ แปดกับห้า ตัวสุดท้ายมันดูเลือนลางครับพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ ในสายตาช่องหมา Channel ดูแล้ว เหมือนจะเป็นเลขสี่ครับพี่น้องตัวสุดท้ายเลือนลางครับ ไม่เลขสี่ก็เลขหนึ่งครับพี่น้อง ให้พี่น้องขยายดูนะครับลองแคปหน้าจอและขยายดูนะครับ ท่านใดที่เข้าไปชมในคลิปก็ลองแคปหน้าจอและขยายดูนะครับพี่น้อง ว่าเห็นเป็นเลขอะไรครับตัวสุดท้าย สองตัวบน มันเห็นชัดครับพี่น้อง แปดห้าครับ ก็ขอพี่น้องเป็นสมาชิก ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับธูปแท่งนี้เป็นแท่งเก่าที่ทำพิธี ลงช่องไปที่เรียบร้อยแล้ว คิดว่าพี่น้องเป็นสมาชิกคงจะได้เข้าไปรับชมกันบ้างแล้วไม่มากก็น้อย ท่านใหญ่ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมก็ไปชมย้อนหลังได้นะครับลงคลิปเต็มๆเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ วันนี้ช่องมหา Chanel บูชาไอ้ไข่อย่างเดียวครับก็เลยนำภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับพี่น้อง สวดมนต์บูชาไอ้ไข่ครับ ก็เลยนำภาพบรรยากาศ มาให้รับชมครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอโชคดีทุกท่านนะครับกับเลขไอ้ไข่ที่ลงคลิปไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอพี่น้องสมาชิกเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆได้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมคลิป ท่านใดที่เข้าไปรับชมแล้วก็ขอโชคดีนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ